Cell Story นิทานเรื่องเซลล์ ก่อนอื่นเราขอแนะนำตัวละครก่อนนะคะ พระราชานิวคลีโอลัสและปราสาทนิวเคลียส กอลจิบอดี้ ไวรัสตัวร้าย แวคคิวโอ โรงงานสะสมอาหาร ไมโตคอนเดรีย แหล่งพลังงาน เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมชนิดขรุขระหรือ RER จะมีไรโบโซมเกาะอยู่ เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมชนิดเรียบหรือ SER จะไม่มีไรโบโซมมาเกาะนะ เซลล์เมมเบรน กำแพงเซลล์ ไลโซโซม รถรีไซเคิล และไรโบโซม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีอาณาจักรอยู่แห่งหนึ่งชื่อว่า อาณาจักรเซลล์ มีพระราชาชื่อนิวคลีโอลัส อาศัยอยู่ในปราสาทนิวเคลียส พระราชานิวคลีโอลัสเป็นผู้ดูแลภายในอาณาจักรเซลล์แห่งนี้ พระราชานิวคลีโอลัสจะเป็นผู้สร้างไรโบโซมสำหรับใช้ภายในอาณาจักรเซลล์ และไรโบโซมที่เกาะกับ ER ER มีไรโบโซมมาเกาะเรียกว่า RER ส่วน ER ที่ไม่มีไรโบโซมมาเกาะเรียกว่า SER ภายนอกปราสาทนิวเคลียสจะมีรถกอลจิบอดี้ทำหน้าที่รับโปรตีนจาก RER ภายในอาณาจักรเซลล์มีแหล่งพลังงานชื่อว่าไมโตคอนเดรีย ที่สามารถผลิตพลังงานให้กับอาณาจักรเซลล์แห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีโรงอาหารชื่อแวคคิวโอทำหน้าที่สะสมอาหาร และถ้ามีของเสียเกิดขึ้นภายในเซลล์ จะมีรถรีไซเคิลชื่อไลโซโซมมาจัดการกับของเสียนั้น ย้อนไปที่รถกอลจิบอดี้ หลังจากที่รับโปรตีนจาก RER แล้ว จะนำมาตกแต่งสร้างเยื่อล้อมรอบ หลุดออกมาเป็นถุง เรียกว่า ทรานสปอร์ตเวสิเคิล และส่งออกไปยังภายนอกอาณาจักรเซลล์ ผ่านกำแพงอาณาจักรเซลล์ ชื่อ เยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งเยื่อหุ้มนี้จะมีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่าน คือยอมให้สารบางชนิดเข้าและออกอาณาจักรเซลล์ได้ และบางทีภายนอกอาณาจักรเซลล์อาจจะมีไวรัสตัวร้ายอยู่ ซึ่งมันพยายามที่จะหาทางเข้าสู่อาณาจักรเซลล์แห่งนี้ แต่กำแพงเซลล์จะไม่ยอมให้เจ้าไวรัสตัวร้ายนี้ผ่านเข้ามาได้อย่างแน่นอน จึงทำให้อาณาจักรเซลล์แห่งนี้มีความสมบูรณ์และมีความสุขตลอดไป